สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิป บอกเรื่องลักแดนเนาะครับเนาะเป็นคลิปต่อกันมาเมื่อนี้ก็ เป็นมือใหม่แล้วครับคนละมือแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเกี่ยวกับลักแดนนี่แหละกำลังไปตัดไม้ไผ่มาแล้วนะครับมื้อเช้านี่บ่แม่นกำลังพอกำลังมา มื้อเช้านี่ไปตัดไม้ไผ่ครับ นี่แหละเอามาไว้ ล้อมหัวหลังเฮือนนะครับ เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดคลองไว้ล้างถ้วยล้างจานนะครับคลองน้ำล้างถ้วยล้างจานนี่ซื่อ มันจึงบ่ออกมาเฮือนออกมาถนน เพราะว่าแต่ก่อนนั้นมันไหลมาพี่ครับข้างล่างนะมันไหลเต็มทางไหลไปตามคลอง ต้องมันผมก็เลย เฮ็ดให้มันมีคลองอยู่ฝั่งเฮือนเจ้าของนะครับเนาะ พากันไปตัดใหม่มาพอเฮาก็สิเข้ามาฮอดในบ้าน นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมคลิป ถ้าบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องนำ หันไปน้ำกันเบิดเฮือนเลยเทิงแม่เทิงพ่อ เรียบร้อย ก็จะตีริ้วแล้วก็ใช้สังกะสีนำนะครับกันหมาเข้าไปฟังทาง อีแตกพอผมมีฮอดทะเบียน ตามนโยบายรัฐด้วยนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิให้มี ทะเบียนมีหยังบ่รถไถนาเดินตามเฮาโอ้ คำๆเด้อครับ ประโยคซุมื้อนี้ <laughs> เริ่มแล้วครับตอนนี้สร้างพร พี่ยังว่าพี่บัน พี่เสาต้น
โอ้ยว่าแต่จอก็แตกโลด
ไม้ไผ่มันบางเนาะ ดอกสองก็ใส่ดิวทั้งไม้ พ่อนอยากตอกนะครับมันนี้ก็เลยให้เพิ่นตอกตะปูเพิ่นอยากตอกตะปู ดะตัวพื้นนี่ตอก พอได้ใส่ สังกะสีนะครับ ใส่หม่องละดอกก็พอละนั่งมันจังบ่อั่น จังบ่แตก ยังหม่องนี้ โอ้แดดออกสวยๆมาไปลักบอกมองแผ่นหยิบมันกำลังตากมองแผ่น เรียบร้อยขั้นแรกแล้วแล้ว ถิ่มซะต้องอีแตกพอไว้เพิ่นเอาเมื่อหน้านำ
ฝนสิดีกูว่าบักไม้
บ่ดีเด้ ดีบ่ เฮ็ดเอาเขาได้หลายเลย ให้ใหญ่กว่าแปลงไปเก่าพัน
กูอยากกูอยากดำดำมันหลาย
ไปหาดำไปพุ่นพอดำมึงแล้ว ผ่าน
ดำมันหลาย
อืมหลายบ่หลายมันหลายตุ่ม
หน้ากูก็ได้สองรถพุ่นล่ะกูเฮ็ดแบบแต่ว่ามันบ่ได้เด้
อืม
ซุมื้อนี้แต่เขาขายนี่
แสดงว่าของข่อยมันมันไห้ใหญ่เนาะข่อย
อืมปูนให้น้อย
ข่อยข่อย ข่อยดำข่อยบ่ได้ บ้านข่อยก็ได้ มันดำเอาก็บ่ไหวเป็นหยังเป็นหยัง อันเขาเจ้าของยังหันหกสิบสองเขาเลย
ย่างจังเฮาย่างสองเฮา
อืม
ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างก็เสริมบอก
ก็ลงรางที่ละเนาะมันขึ้นสูงพอได้นั่นเด้
ข้างล่างก็นี่เดี๋ยวก็ป้องเดี๋ยว
เออ เรียบร้อยครับ ห้าวไม้ไผ่นี่แล้วแล้ว สุดแดนพอดี เสริมอีกอันหนึ่งบ่
นี่เลย
เอาไว้ไผ่นั่น
เหลือแต่สังกะสีครับบาน
ต่อไปสักวันเดี๋ยวไอ้ท่านกินอะไรต่อ เดี๋ยวกิน ไม่ตรงนี้ โอ้ไหนครับ โอเค
มาเด้อมาเด้อขวัญเด้อหนูจะไปเด็ดพริกย่าเสิร์ฟเด้อมันแสบตาได้ ใครเด็ดพริกนะแม่จะตัด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเฮ็ดขั้นหัวครับมื้อนี้ คลิปนี้เอาไม้ไผ่มาใส่ห้าวนะครับแล้วก็สังกะสีเนาะครับเนาะมากันหมานะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เขามารับชมคลิป
เรียบร้อย
ผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็
นั่งเก็บเสียมเก็บอันเอียงก่อน
ฝากกดติดตามช่องน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ เฮ็ดหัวหลังเฮือนนะครับเนาะกิจกรรมระวังกลับมาอยู่บ้าน ช่วงโควิดนี่แหละครับบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยเฮ็ดหัวให้เพิ่น เฮ็ดคลอง เฮ็ดคลองน้ำนะครับ น้ำล้างถ้วยนะครับให้มันไหลบ่ให้มันไหลออกมาหนทางนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ